โอ้โห ศึกชิงแชมป์สโมสรโลก ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เหียนสุดๆครับ เมื่อคืนนี้ ตัวเต็งทีมหนึ่งนะครับ เป็นรองแชมป์ถ้วยใหญ่ยุโรปอย่างอินเตอร์มิลานก็ถูกทีมจากบราซิลอย่างฟลูมิเนนเซ่ยัดเยียดความปราชัยให้ก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อย แล้วพอมาตอนเช้าตรู่นะฮะ เพิ่งจบลงไปหมาดๆเมื่อตอนสายๆของบ้านเรา เต็งหนึ่งครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอกับอัลฮิลาลโคตรมหาเศรษฐี ซาอุดิอาระเบียก็ดูแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ไม่คิดว่าจะมีการพลิกล็อกป๊อกชาป๊อก เพราะว่าชื่อชั้นศักดิ์ศรีชาติตระกูลเนี่ย มันแตกต่างกัน นะฮะ แตกต่างกันพอสมควร แต่กลายเป็นว่า โอ้โห คู่นี้เล่นกันสุดมัน ยิงกันสนั่นจอเจ็ดดอกเน้นๆนะฮะ ผลัดกันนำ ผลัดกันตาม แล้วก็ต้อง เย่อกันไปยืดเยื้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ก่อนที่ทีมจากเอเชียนะครับอัลฮิลาลจะเป็นฝ่ายเฉือนเอาชนะแมนซิตี้นะครับ โค่นล้มยักษ์ใหญ่อย่าง ทีมเรือใบสีฟ้าได้ อืม สี่ประตูต่อสาม ก็เท่ากับว่า Dream Final ที่ผม วาดเอาไว้นะฮะในมโนสำนึก เอ๊ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครั้งนี้ นัดชิงชนะเลิศจะเป็นการเจอกันระหว่างทีมที่ถอยหลังไม่เป็น นะฮะทีมที่เดินหน้า แล้วเข้า กระซวกไส้คู่แข่งอย่างเดียวอย่างแมนซิตี้กับ เปแอสเช จะมาวัดกันในนัดชิงชนะเลิศก็ อยู่ในฝันต่อไป <laughs> สังเกตดินะฮะ Dream Final เนี่ยนะสุดท้ายแล้วนะมันก็เป็นแค่ เกมในฝันก็ในเมื่อเราตั้งชื่อให้มันว่าเกมในฝันมันก็จะอยู่ในฝันไปตลอดมันจะไม่ค่อยจะนะไม่ค่อยจะเป็นจริงไม่ใช่ฝันที่เป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับนะก็ ค่ำคืนนี้ก็ยังมีอีกสองคู่นะครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายก่อนที่จะเข้าไปสู่รอบ quarter final รอบตัดเชือกแล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็ดูกันสนุกสนุกไปก่อนนะครับข่าวคราวความเคลื่อนไหวในตลาดลูกหนัง นะการซื้อขายตัวผู้เล่นก็ยังคงเป็นไปอย่าง คึกคัก ล่าสุดนะครับมีข่าวว่า นาโปลีเนี่ยเขายื่นคำขาดให้กับลิเวอร์พูลแล้ว ว่าถ้าจะปล่อยตัว ดาวยิงเอ๊ะพูดได้ไหมดาวยิงปล่อยปล่อยตัวถ้าจะปล่อยตัวกองหน้า อย่าง ดาวินนูนเยสนะครับซึ่งไม่อยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย จะต้องลดราคามากกว่านี้ คือ นูนเยสเนี่ยนะฮะก็เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยิงประตูได้ กระจุ๋มกระจิ๋มมาก นะทุกรายการเนี่ย บวกแล้วบวกอีกนะครับ เจ็ดประตูนะเจ็ดประตูเท่านั้นเอง ก็ไม่แน่นอนนะฮะว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะเก็บเอาไว้แล้วก็ต้องการที่จะ หาผู้เล่นในตำแหน่งเดียวกันคนใหม่เนี่ยมาทดแทน ปัญหาอยู่ที่ว่าตอนซื้อนูนเยสมาจากเบนฟิก้าเนี่ยโอ้โห โดนหนักนะฮะวอดวายไปแปดสิบห้าล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลก็เลยตั้งราคาของน้องนุ่นเฮ้นะตั้งชื่อแบบน่ารักน่ารักน่าลุ้นนะ ลิเวอร์พูลก็เลย ตั้งราคาของดาร์วินนูนเยสเอาไว้เนี่ย ตกอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านปอนด์ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ นะครับซึ่ง นาโปลีทีมแชมป์เกาโชเซเรียอาเนี่ย เขาก็กำลังแบบด้อมๆมองๆอยู่ก็ ในใจก็คิดเออเอาก็ได้นะไปเล่นกับ อ่าไปเล่นอยู่ใน เวทีเกาโชเนี่ย ก็น่าจะเหมาะนะครับเหมาะกับผู้เล่นที่มีความเร็วมีความสามารถเฉพาะตัวอย่างดาวินนูนเยสมากกว่าเล่นในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ตอนสวมเครื่องนุ่งห่มหงแดงเนี่ย มันชัดเจนนะฮะว่า กองหน้าชาวอุรุกวัยผู้นี้เนี่ย สูญสิ้น ความมั่นใจนะฮะแทบจะแหลกสลายพินาศสิ้นไปหมดแล้วสำหรับความมั่นใจของดาวินนูนเยสในเครื่องนุ่งห่มหงแดง แต่อย่างที่บอกนะครับลิเวอร์พูลก็ ถ้าจะขายเนี่ย นะ ซื้อมาแพงถ้าจะไปขายแบบเลหลังราคาถูกๆเลยเนี่ยโอ้โหเฮ้ยไม่ได้หลังบ้านลิเวอร์พูลยุคนี้นะครับ ทำงานละเอียดรอบคอบไม่เสียเปรียบใครง่ายๆเพราะฉะนั้น ก็ตั้งราคาไว้ ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ประมาณนี้ นะครับจะขาดทุนยอมขาดทุนแค่ประมาณสามสิบล้านปอนด์ก็ถือว่าโอเค ไม่ได้น่าเกลียดอะไรก็ใช้มาแล้วนะสามฤดูกาลก็ถือว่าถือว่าเป็นค่าใช้งานไปแล้วกัน ปรากฏนาโปลีบอกโอ้ยห้าสิบเอ็ดล้านอะไร บ้าหรือเปล่าแพงไป นะนูนเยสเนี่ย ราคามันต่ำกว่านี้ ยิงกระจุ๋มกระจิ๋มโอ้โหจักรจี้ว่ะอยู่ดีๆจะให้ซื้อ กองหน้าที่ตีนฝืดในราคาห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์นาโปลีบอกว่ายื่นคำขาดเลยนะครับว่าภายในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอันนี้ตามข่าวจากอิตาลีอิตาลีนะครับภายในเวลายี่สิบสี่ชั่วโมง ถ้าลิเวอร์พูลไม่ให้คำตอบก็ ไม่ซื้อ แล้วก็จะ หันไปหา เป้าหมายคนอื่นคือมันมีตัวอื่นนะก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนออกข่าวมาบางทีอาจจะ หัวกันนะระหว่างสำนักข่าวกับสโมสรอ่ะบางทีเขาก็มีนะเรื่องแบบเนี้ยนะครับก็ออกข่าวมากดดันลิเวอร์พูลไงให้ลิเวอร์พูลเหมือนเหมือนส่งข่าวเหมือนส่งสัญญาณให้อ่ะนะว่าเออเฮ้ย ถ้าไม่ลดราคาถ้ายังยืนกรานว่าจะขายห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ ก็ไม่เอานะนะครับก็แหม นะเวลานาโปลีตอนแหมตอนตอนมึงตั้งค่าหัวของวิกเตอร์โอซิเมนเนี่ยนะตอนเขาแบบกำลังปิ้งเปรี้ยงนะโอ้โหมึงล่อไปสองร้อยล้านปอนด์ร้อยกว่าล้านปอนด์ไอ้สัตว์นะพอตอนนี้ไอ้เหี้ยนะฮะมามาบอกว่าห้าสิบเอ็ดล้านปอนด์ของดาวินนูนเยสแพงเกินไปมึงพูดอย่างนี้ได้ยังไงวะมึงไม่เกรงใจพวกพี่ๆเลยเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย แต่แม่งก็แพงจริงอะนะจริงๆก็สามสิบล้านปอนด์ก็พอเลย ลืมตัว ลืมตัวลืมตัวโทษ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  ไปอีกข่าวเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน นะฮะรายงานข่าว กล่าวว่าตอนเนี้ยเรียวเนลเมสซี่นะครับ มีโอกาสที่จะกลับ นะกลับถิ่นเก่า กลับบ้านเรียวเนลเรียวเนลเมสซี่เนี่ยเป็นคนอาร์เจนตินา แต่บ้านอยู่ที่บาร์เซโลนานะครับ นะเวลามีข่าวนักเตะจะกลับบ้านทีไรเนี่ย ไอเราก็จะรู้สึกแบบอืมมัน มันช่างโรแมนติกเสียเหลือเกิน เหมือนตอนที่พี่โดนะฮะขโยกบันเด้า จาก ยูเวนตุสกลับมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโอ้โหน้ำตาคลอเบ้า ประหนึ่งดูตอนจบของมดเอ็กนะฮะตอนสู้กับคิงดาร์ก ที่รุ่นพี่ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ กลับมาช่วย ประมาณนั้นเลยน้ำตาคลอเบ้าชี้โอ้โหกลับมาแล้วมารวมตัวกันหมดเลยอะไรแบบเนี้ย นะครับ พอมีข่าว เลโอเนลเมสซี่นะครับจะกลับ บาร์เซโลนา ก็เหตุผลไม่มีอะไรมากนะครับคือ ตอนนี้เมสซี่เขาค้าแข้งอยู่ใน เมเจอร์ซ็อกเกอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับกับทีมอินเตอร์ไมอามี่เมื่อคืนนี้อ่ะเมื่อวานนี้ในคลิปผมก็เล่าให้ฟังแล้วว่า ไม่เคยเห็นไม่เคยดูเมสซี่ใน เครื่องแบบของอินเตอร์ไมอามี่เลยเครื่องแบบสีชมพูหวานแหววเลยก็ได้ดูไมอามี่นะฮะอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเป็นครั้งแรก ในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่ไปโดน เป แอสเช ขย่มไปแบบเบาๆ สี่ศูนย์ นะครับก็เห็นครั้งแรกแล้วก็คิดในใจไม่กล้าพูดใส่ไมค์ออกไปตอนภาคว่าโอ้โห หมูชิบหายเหี้ยแล้วแบบเนื้อชมพูนะเนื้อสีเนื้อสีเสื้อเนี่ยโอ้ยมัน มันน่าเอาตรงนะมันน่าปู้ยี่ปู้ยำ มันน่ากระทำชำเรา องค์ประกอบของทีมเนี่ยคือคือเมสซี่ บนวัยสามสิบแปดกรัตนะครับยังพอเอาตัวรอดได้แม้ว่าอาจจะเชื่องช้าไปอาจจะไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนเดิมมันก็เป็นไปตามกาลเวลา แต่ก็ยังแบกทีมอยู่แต่ก็ยังโดดเด่นที่สุดในทีม นะครับเพียงแต่ว่าองค์ประกอบของทีมเนี่ยโอ้โห มันไม่ได้นะฮะ องค์ประกอบของทีมนี้ไม่ได้เลยอยู่ไปแล้วเนี่ยมัน เอาตรงๆนะ เสียพลังงาน <laughs> นะเสียพลังงาน นะครับเพราะฉะนั้น เดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก นะฮะหรือเดือนมกราคมนี้ ลูกพี่เมสซี่เนี่ยก็จะหมดสัญญากับอินเตอร์ไมอามี่ทีมของ เดวิดเซอร์เดวิดเบคแฮม นะครับเพราะฉะนั้น ก็อาจจะเป็นได้ที่เมสซี่ จะ หวนกลับมาค้าแข้งในยุโรปแล้วก็แขวนสตั๊ด ใน เวทียุโรปนะแล้วก็เตรียมตัวไป ทำศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ซึ่งอาร์เจนตินาต้องไปป้องกันแชมป์ด้วยต้องการพูดง่ายๆว่าต้องการเกมนะต้องการเกมที่มันเข้มข้น เพื่อรับฝีเท้ามากกว่าเล่นใน สหรัฐอเมริกาซึ่งมันเหมือนกับไม่ค่อยได้อะไรพอพอมีข่าวว่าเมสซี่อาจจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัดปัจจุบันนะครับก็เลยถูกจับไปโยง กับบาร์เซโลนาแล้วก็ บริษัทพูแบบถูกกฎหมายเนี่ยเขาก็เลยยกให้ บาร์ซ่าเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งที่จะ คว้า อดีตนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง นะครับอย่าง ลูกพี่เมสเนี่ยกลับไปร่วมทีมซึ่งถ้ามันเป็นจริงนี่ก็ ผมว่าโอเคเลยนะเพียงแต่ว่าบาร์ซ่าเขาอาจจะเดินไปข้างหน้าแล้วเขาจะ move เขา move on เรื่องเมสซี่ไปแล้วเขาคงไม่หันกลับมานะครับเพราะว่าเอากลับมาอีกมันก็เหมือนกับไปติดบ่วงอีกกันในเมื่อจบแล้วก็ให้มันจบไปให้มันแล้วแล้วไปอะไรประมาณนั้นนะมันจบไปแล้วก็ให้มันจบไป นะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่รู้เหมือนกันว่าบาร์ซ่า จะมี เงิน มากพอมหาศาลพอที่จะจ่ายค่าจ้างให้กับ เลีโอเนลเมสซี่หรือเปล่าเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่แบบโอ้โห ค่าเหนื่อย นะครับรุนแรงมาก น้อยกว่าก็อาจจะน้อยกว่าพี่โดหน่อยเพราะพี่โดนี่เขาเรียกว่าค่าเหนื่อยแบบบ้าคลั่งไปแล้วนะอันนั้นอันนั้นต้องยอมเขานะครับนอกจาก บาซ่านะครับที่เป็นตัวเต็งในการ คว้าเมสซี่กลับไปก็จะมีทีมอื่นๆอีกนะ ยกตัวอย่างเช่นนีเวลโอสบอยนะฮะทีมสมัยเยาวชนเลยที่อาร์เจนตินา พูดง่ายๆว่าก่อนมาก่อนข้ามมหาสมุทรมาบาซ่านั่นแหละนะนอกจากนีเวล นีเวลโอบอยก็จะมีทีมจากซาอุดิอาระเบียซึ่งผมมองว่า ไม่น่าจะเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเมสซี่สักเท่าไหร่คงไม่ไปนะคงไม่ได้ย้ายไป ค้าแข้งใน เมืองซาอุในดินแดนแห่งทะเลทรายนะครับ แล้วก็จะมีอีกนะฮะทีมในยุโรปยกตัวอย่างเช่นบาเยิร์นมิวนิกนะหรือทีมเก่าที่มีประเด็นกันก็ ปารีสแซงต์แชร์กแมงเปแอสเชเนี่ยแหละก็คือดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้หรอกก็เขามีประเด็นกันมาแฟนบอลก็มีการต่อต้านมี มีนิดๆหน่อยๆเขาเรียกว่า ยุคผมวัยรุ่นยุคผมเขาเรียกว่ามี something wrong <laughs> something wrong something wrong พ่อไอ้เหี้ยนะมี something wrong ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับไป เป เอสเช แล้วก็มีทีมจากอังกฤษนะผมก็พยายามดู list เนี่ยทีมจากอังกฤษ มีทีมในมีทีมไหนบ้างวะ แม่งมีทีมไหนบ้างวะมีทีมกูหรือเปล่าอะไรแบบนี้โอ้โหปรากฏว่า ไม่มีนะฮะไม่มีแมนยูแล้วก็ไม่มีลิเวอร์พูลด้วยก็ คือแมนยูคง จริงๆอ่ะเอามาเล่นกองหน้าก็ยังพอกล้อมแกล้มน่าจะมีประโยชน์มากอ่ะ นะมากกว่า ช่างมันเถอะนะครับส่วนทีมในอังกฤษที่มีข่าวที่ขึ้นออยู่ใน list ของตัวเต็งก็มี แมนเชสเตอร์ซิตี้เอออันนี้น่าสนใจนะครับมีแมนซิตี้ มี อาร์เซนอลอาร์เซนอลยังไม่ได้กองหน้าคนใหม่นะครับแล้วก็มีเชลซีซึ่ง เชลซีเป็นทีมที่โอ้โห แต่ละฤดูกาลนี่ ใช้เงินนะฮะอย่างครื้นเครงเลยทีเดียว นะ <laughs> เป็นทีมที่มีเงินเยอะและไม่ผิดกฎ นะไม่ผิดกฎการเงินด้วยก็ ถ้าให้ วิเคราะห์นะฮะก็ดูแล้วยากหมดอะกลับไปบาร์ซ่า แม้ว่ามันจะเป็นภาพที่สวยงามมีความโรแมนติกก็จริง แต่ก็ เป็นเรื่องที่ยากอยู่ดีสุดท้ายแล้วเนี่ยผมมองว่าจริงๆนะเมสซี่เนี่ย ได้แชมป์โลกแล้ว ควรจะแบบจบกับทีมชาติไปเลยลอยตัวไปเลยลงแบบสวยๆไปเลย นะครับเพราะป้องกันแชมป์โลกเนี่ยยากมาก นะจริงๆควรจะเป็นแบบนั้นแต่ก็โอเค เขายังไหวนะก็ก็ต้องก็ต้องว่ากันตามนั้นนะเอาใจช่วยไปแล้วกันนะครับว่าจะไปสุดตรงไหนสำหรับลูกพี่ลีโอเนลเมสซี่ครับ